เฮ้ยแกปโป้ไปฟูมีเฟสเปล่า
เอ้าจัดวันไหนล่ะ
สิบหก สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับสำหรับคนที่ไปงานฟูมิเฟสนอกจากเจอพวกเราแล้วนะครับ เจอแกปโบ้ด้วยนะครับ
นี่
และนะครับถ้าใครที่ในโทรศัพท์มี โมบายแบงก์กิ้งของธนาคารกรุงเทพนะครับก็รับสิทธิพิเศษ รับพวงกุญแจน้องจุดนี้ไปเลยครับ
เพียงนะครับสแกนจ่ายที่บูธเทพลีลานะครับหรือว่าบูธ merchandise ของฟูมีเฟสนะครับที่มีทั้งเสื้อฟูมีเสื้อฟอร์มวงและอื่นๆอีกมากมายครับจากนั้นก็นำสลิปโอนเงินเนี่ยมาแสดงที่บูธธนาคารกรุงเทพนะครับรับไปเลยครับพวงกุญแจน้องจุดหนึ่งชิ้นครับ
ครับผม ครับผม ใช่ครับแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อของแค่บูธเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ยอดจากหลายสลิปรวมกันได้นะครับแค่ต้องเป็นชื่อผู้โอนเดียวกันเท่านั้นเองครับผมนะ
อืม
ไม่น่าเชื่อ
อย่าลืมไปรับพวงกุญแจน้องจุดที่ธนาคารกรุงเทพมีไว้รอทุกคนที่ไปงานฟูมิเฟสนะครับง่ายๆแค่สแกนจ่ายขั้นต่ำ สองพันห้าร้อย บาท และนำสลิปมายืนยันครับ
แล้วที่พิเศษมากๆอีกอย่างก็คือตอนนี้ทุกคนสามารถสแกนจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพได้ง่ายมากๆครับครับแถมประหยัดเวลาอีกด้วยครับ
เพียงแค่ตั้งค่าโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพนะครับไปอยู่บนหน้าจอล็อกของเราด้วย widget นะครับผมจากนั้นก็กดค้างที่ไอคอนแอปพลิเคชันเราก็จะสามารถสแกนจ่ายได้ทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลากดเข้าแอปพลิเคชันเลยนะครับผมื
อ
ปึ๊บปึ๊บแล้วมาเลยไม่ต้องเข้าไปให้มันเสียเวลา
ม อืม ผมชอบผมชอบ